รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะเรายังคงทำหน้าที่ของเราต่อไปนะคะเพื่อที่จะเดินทางไปตามวัดต่างๆและเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้วัดนั้นๆวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะแต่เราจะไปที่ใดบ้างนั้นติดตามค่ะ วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดบ้านทุ่งเสรีถนนพระราม 9 ซอย 41 แขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครกราบนมัสการท่านพระครูสถิตปริยัติกิจเสนออนงคโนเจ้าอาวาสวัดบ้านทุ่งเสรีเพื่อรับฟังธรรมะและกิจกรรมข่าวสารงานบุญกฐินสามัคคีที่จะจัดให้มีขึ้นในวันที่ 19 ตุลาคม 2567 เวลา 8 น.ถึง 11 น.รายละเอียดจะเป็นเช่นไรเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เจริญพร ท่านผู้ชมรายการส่องธรรม อาตมาภาพพระครูสถิตปริยัติกิจ ผู้สร้างวัดบ้านทุ่งเสรีและเจ้าอาวาสองค์แรก วันนี้จะนำโยมมาชมวัดบ้านทุ่งเสรีอีกวาระหนึ่งเนื่องด้วยว่า ใกล้เวลา วันจะทอดกฐิน จากเดือนนี้ไปก็ กันยาตุลาวันที่ 19 เดือนหน้า ปีนี้การทอดกฐินเปลี่ยนรายการใหม่ เปลี่ยนรายการใหม่ก็เพราะว่าโยม ธนาคารออมสินเข้ามาร่วมทอดด้วย เริ่มตั้งแต่เวลา 9 โมง 10 โมง 11 โมงต้องทอดกฐินให้เสร็จ วันนี้มีผู้ศรัทธาได้นำพระพุทธรูปพุทธสิหิงค์ มาถวายอีกหนึ่งองค์ แต่กำหนดมาทำพิธีถวายในวันที่ 15 กันยานี้ วันนี้ก็เลยจะพูดถึงเรื่องวัดโดยภาพรวม ภาพรวมของวัดก็ดีขึ้นโดยลำดับโดยลำดับก็หมายถึงว่า วัดมีสิ่งอำนวยประโยชน์ให้แก่ญาติโยม เป็นต้นว่า สถานที่ประชุมใต้อุโบสถ เมื่อก่อนอุโบสถเป็นอุโบสถชั้นเดียว ยกขึ้นเป็นสองชั้น แล้วก็ ใต้อุโบสถเนี่ยเป็นที่ ประชุมกันหรือว่าญาติโยมจะมาใช้สถานที่ในหมู่บ้านเสรีมาประชุมกันได้ ส่วนวันพระเราก็มีการเทศนา ที่ศาลาใหญ่เป็นประจำที่ตั้งแต่มาสร้างวัดอยู่ที่นี่เป็นเวลา 50 ปีได้แล้ว เราก็เทศกันเป็นประจำ คือไม่มีการหยุด ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายได้เข้ามาเห็นการเปลี่ยนแปลงของวัดบ้านทุ่ง เรามีศาลาพระศักดิ์สิทธิ์อยู่สองแห่งแห่งหนึ่งอยู่หน้าอุโบสถ แห่งที่สอง อยู่ด้านข้างอุโบสถ มีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศไทย ตอนหลังก็มีเวสสุวรรณ4 องค์ เนี่ยเรียกว่าให้คนได้มากราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคล โยมมาวัดก็บ่นว่าไม่มีห้องน้ำ อาตมาภาพก็เลยจ้างช่างมาสร้างห้องน้ำ10 ห้อง ทำทางขึ้นทางลงของคนพิการด้วย ห้องน้ำ10 ห้องพอโยมรู้ว่าพระทำห้องน้ำ ก็มาแจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพแล้ว6 ห้อง ถ้าญาติโยมท่านใดดูรายการ ส่องธรรมและเกิดศรัทธาเลื่อมใส อยากจะช่วยอุปถัมภ์ สร้างห้องน้ำให้แก่วัดเขาเรียกว่าที่ถ่ายทุกข์ได้บุญมาก ก็ติดต่อมาวัดบ้านทุ่งเสรีได้เลยทุกห้องติดชื่อด้วยตัวทองหินอ่อนให้ไว้เป็นที่ระลึกเนี่ยเรียกว่า โยมบางท่านชอบสร้างห้องน้ำเพราะเป็นที่ถ่ายทุกข์ เพื่อแก้เคล็ดของคนเราเนี่ยฉะนั้นวัดบ้านทุ่งเสรี อำนวยความสะดวกให้แก่โยมเท่าที่สติปัญญาของเราทำได้ เผยแผ่พระพุทธศาสนาตามหลักของพระพุทธเจ้า ที่เรา พระองค์ทรงสอนธรรมะมาเป็นเวลาถึง 45 ปี พระชนมายุพรรษาถึง 80 พระชนษา เราก็นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปเผยแผ่แก่ญาติโยมเวลาไป เจริญพระพุทธมนต์ตามบ้านก็ดีเวลาเขามนต์ไปเทศไปสอนก็ดี เราก็ใช้ธรรมะเป็นเครื่องประสาน ถ้าว่าพระสงฆ์สนใจธรรมะ นำไปเผยแผ่แก่ญาติโยม มากเท่าไหร่ศาสนาก็เจริญมากเท่านั้น ขณะนี้เราสอนในเรื่องว่า พระพุทธเจ้าบอกว่ามนุษย์เราจะอยู่ร่วมกันนี่มีความสุขก่อนอื่น เราต้องมีธรรมะ ของคนทั่วไปสี่ข้อที่ก็ใช้คำว่าฆราวาสธรรม ฆราวาสธรรมสี่ข้อก็หนึ่งสัจจะความจริงใจต่อกัน ถ้าเราจะคบกันรักกันไม่ว่าจะเป็นคน ประเภทไหนรักกันชอบกันหรือว่าคู่ครอง เราต้องมีธรรมะขั้นพื้นฐานสี่ข้อ สัจจะความจริงใจ ธรรมะข่มใจไม่ทำชั่วทำเสีย ขันติความอดทน จาคะรู้จักการเสียสละ ถ้าเรามีมากเราก็เสียสละให้คนอื่นบ้างฉะนั้นวันนี้ชื่นชมกับการมาถ่ายทำรายการของรายการส่องธรรมช่อง 5ท่านผู้ฟังทั้งหลายอยากจะ พบกับรายละเอียดก็เปิดดูในรายการทุกเรื่องเนื่องในธรรมะของวัดบ้านทุ่งเสรีอาตมา ไล่เป็นประจำ ดูได้ เผ็ดมันเหมือนกันสำหรับวันนี้ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ทุกท่วนหน้ากันเจริญพร
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีประจำปี 2567 เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัด ให้เจริญรุ่งเรืองพร้อมใช้ในกิจกรรมทางศาสนา ณ วัดบ้านทุ่งเสรี ถนนพระราม 9 ซอย 41 แขวงสวนหลวง เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร ในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาพิธีถวายผ้ากฐินสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดบ้านทุ่งเสรีโทร 0979469652 และ 0970646410 ขอบพระคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมรายการส่องธรรมมาโดยตลอดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการพูดคุยกับเราผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหมด รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร 02 004 7418